นำหาเกิบมันจะให้เกิบได้เลย
สภาพแต่ละคนผัวข่อยกับผัวข่อย
นำหาหาบ้านไม่ป่องของข่อยไปเป็นเนี่ย ไปหาเนี่ยดอก
มันนอนหน้ากลาง
หอดห้างอยู่นี่คือเก่าอยู่นี่
เบิ่งไหนก็ย่างอยู่นี่ดิ เอาคือบ่มาย่างอยู่น่ะเบิ่งไหนเนาะ
เอาไป
นี่อยู่แบบเกิดไม่ไปอยู่
พอตกลงค่าดองกันแล้วเพิ่นก็เลย
ไม่ลงดอกครับ
ได้กินข้าว
เอาทิ้งไว้นั่นละ
พวกอาหารการกินก็มีหลายอย่าง พวกลาบเนื้อ ลาบเนื้อ ลาบปลา
เปียกอีเลี่ย
ผู้บ่กินเนื้อเพิ่นก็กินปลา พี่น้องเพิ่นมาจากบ้านโนนสวัสดิ์ พอตกลงราคา บ่แม่นราคาดอก พอตกลงค่าดอง พอตกลงค่าดองกันแล้วเพิ่นก็เลย หาข้าวหาปลามาสู่กันกิน แต่ว่าเดือน 12 เพิ่นกำหนดเดือนที่แต่ง แต่ว่าหากบ่กำหนดมื้อ แต่ว่ามื้อเดี๋ยวทางฝ่ายชายเพิ่นสิมาบอกอีกทีหนึ่ง นั่น นั่น นั่นเจ้าสาว เจ้าสาว เจ้าสาว น้องบี มีอาหารการกินหลายอย่าง พอตกลงราคา บ่แม่นราคา ตกลงค่าดองกันแล้ว เพิ่นก็เลยหาข้าวหาปลาสู่กันกิน เว้ากันง่ายๆ บ่ได้ว่าเว้ากันหลาย บ่ได้เว้ากันหลายความดอก
ตาเดียวกันเลย